นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มอบหมายให้คณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์อุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มและก็ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มส่วนหน้าในพื้นที่ที่มีคณะรัฐมนตรีเป็นกรรมการกระจายกำลังลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวกสั่งการช่วยเหลือประชาชนค่ะอย่างทางภาคเหนือก็มีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะทางด้านนางสาวนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายอิทธิสิริรัตยากรและนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ลงพื้นที่ที่ถ้ำผาจมจังหวัดเชียงรายนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้สั่งการให้กองบัญชาการกองทัพไทยตรึงกำลังและช่วยเคลียร์พื้นที่และเตรียมกำลังพลอุปกรณ์เพื่อรับมือกับพายุลูกใหม่ทั้งในภาคเหนือภาคอีสานและส่วนอื่นๆของประเทศค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ติดตามดูแลผู้ประกอบการและแรงงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้านนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ปล่อยขบวนคาราวานบรรเทาทุกข์ยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์บรรเทาทุกข์จากกรุงเทพส่งถึงผู้ประสบภัยในพื้นที่นะคะทางด้านภาคอีสานก็มีนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่จังหวัดหนองคายร่วมกับผู้ว่าราชการเพื่อบูรณาการความช่วยเหลือค่ะโดยในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะปล่อยขบวนคาราวานอุปกรณ์และสิ่งของบรรเทาทุกข์ทางเครื่องบินไปยังพื้นที่ประสบภัยณกองบินหกอากาศยานทหารอากาศค่ะ